ด่วนข่าวดีมาแล้ว รัฐประกาศข่าวดีล่าสุด เพิ่มเงินให้คนกลุ่มนี้ กลุ่มไหนได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า สธ.ปรับเพิ่มค่า โอ ที บุคลากรทางการแพทย์ทุกวิชาชีพ แปดเปอร์เซ็นต์ และค่าเข้าเวรบ่ายเวรดึกเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังไม่ได้ปรับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระทรวงสาธารณสุข สธ.ปรับเพิ่มค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์ หลังจากที่ไม่ได้มีการปรับค่าตอบแทนบุคลากรกระทรวงสาธารณสุขมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์ที่ปรับเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง ปรับเพิ่มค่าตอบแทนเรียกว่าค่า โอ ที ลักษณะเป็นเวรหรือเป็นผลัดนอกเวลาราชการเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ แพทย์จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ทันตแพทย์จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท เภสัชกรจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท นักวิทยาศาสตร์ พยาบาลวิชาชีพ นักวิชาการทางด้านสาธารณสุข จาก หกร้อย บาทเป็น หกร้อยห้าสิบ บาท พยาบาลเทคนิคเจ้าพนักงานสาธารณสุขเจ้าพนักงานเทคนิคจาก สี่ร้อยแปดสิบ บาทเป็น ห้าร้อยยี่สิบ บาท เจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่เทคนิคจาก สามร้อยหกสิบ บาทเป็น สามร้อยเก้าสิบ บาท เจ้าหน้าที่อื่นๆตามวุฒิจาก สามร้อยหกสิบถึงหกร้อย บาทเป็นเพดานสูงสุด หกร้อยห้าสิบ บาท ลูกจ้างตำแหน่งอื่นๆจาก สามร้อย บาทเป็น สามร้อยสามสิบ บาท สอง ปรับเพิ่มค่าตอบแทนเวรบ่ายเวรดึกเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ พยาบาลผลัดบ่ายผลัดดึกจาก สองร้อยสี่สิบ บาทเป็น สามร้อยหกสิบ บาท พยาบาลเทคนิคผลัดบ่ายผลัดดึกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ บาท และเจ้าหน้าที่พยาบาลผลัดบ่ายผลัดดึกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเป็น สองร้อยห้าสิบห้า บาท ทั้งนี้กลุ่มนักกายภาพ นักรังสีทางการแพทย์ นักอาชีวบำบัด นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ แพทย์แผนไทย นักกายอุปกรณ์ นักโภชนาการ และนักเวชศาสตร์สื่อความหมาย จะมีการพิจารณาว่าเข้ากับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการด้านสาธารณสุขด้วยหรือไม่ คาดว่าน่าจะสรุปภายในไม่เกินหนึ่งเดือน จากนั้นจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการเกี่ยวกับเงินบำรุงของกระทรวง และกรมบัญชีกลางเพื่อออกประกาศต่อไป สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ